อุ้ยอะไรกันเนี่ย Baby Guest หกหกหกโอ้โหยมี Baby Guest หกหกด้วยเหรออ๋อน่ารักจังเลยนี่เราเหมาะที่จะเป็นเนื้อคู่กันมากเลยนะนี่ไม่อ่ะฉันไม่ได้ชอบเธอไปดีกว่าอ้าวสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่นิวในเกมโรบอกนะในวันนี้เราจะมาเล่นแบบ Guest หกหกหก Roleplay World นั่นเองนะคะก็เป็นการจำลอง map แบบว่าเข้าไปสู่โลกของ Guest หกหกหก นั่นเองนะบางคนอาจไม่รู้ว่า Guest หกหกหก คืออะไรนะเดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่าเอาคำว่า Guest ก่อนกันแล้วกันนะคือคำนี้นะคะนี่ค่ะมันหมายถึงกับว่าผู้เล่นอื่นๆนะที่แวะเวียนเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของเกมออนไลน์สักเกมนะโดยที่ยังไม่ได้คิดชื่อหรือสมัครเข้าร่วมกลุ่มกับเรานั่นเองก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้ทำการสมัครเกมแค่เข้ามาเป็นแบบว่าเป็น guest อะไรแบบนี้นะคะแล้วทำไม Guest หกหกหกเนี่ยถึงได้กลายเป็นสิ่งชั่วร้ายนะคะอันนี้มันก็ได้เป็นตำนานเล่าต่อๆกันมานะคะว่าที่มันชั่วร้ายเนี่ยเพราะว่ามันถูกกระทำนั่นเองนะแต่เราก็ไม่รู้ลึกอยู่ดีว่าทำไมถ้าเกิดใครรู้แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปสู่โลกของ Guest หกหกหกนั่นเองนะซึ่งมันเป็นตัวอันตรายต่อคนใน Roblox มากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะก็เอาละค่ะตอนนี้พี่นิวมาอยู่ใน map แล้วนะก็เป็น map ที่นะฝนตก <laughs> ไม่ใช่มาถึงฝนก็ตกเลยอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหมีม็อบด้วยเหรอเป็นม็อบนะคะทุกคนสุดยอดเลยม็อบให้เราแปลงร่างอะไรแบบนี้นะนี่คือโลกของ Guest หกหกหกนั่นเองนะทุกคนแล้วมันก็จะมีแบบว่าฉากให้เราเข้าไปแต่ละฉากนะคะอย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเอ่อ Guest ผมน้ำเงินนะคะอ่ะส่วนอันนี้เป็นเรื่องราวของ Guest หกหกหกนั่นเองนะคำว่า Guest เนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะคะมันมีหลายตัวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ของ Guest หกหกหกนั่นเองนะทุกคนลองเข้ามาดูนะอุ้ยอะไรอะตกน้ำไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงนี่อันนี้คือทางลงนะคะโอ้โหทางลงดูดีมากอ่ะแล้วเราก็ลงมาด้านล่างนี้นะคะสุดยอดเลยมันจะมีม็อบต่างๆให้เรานะคะมันเล่นยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหดูดิมีม็อบเพียบเลยทุกคนแล้วก็มีม็อบ Guest ด้วยนะนี่คือ Guest หกหกนะคะแต่ประเด็นคือเดี๋ยวนะเอ่อมันยังไม่ให้เราเปลี่ยนทันทีนะคะเราต้องทำการสุ่มนะคะสุ่มตัวละครนี้นะคะทุกคนอ่ะลองดูอ้าวเงินไม่พอสุ่มตัวละครนะทุกคนตอนนี้พี่นิวมีเงินศูนย์บาท <laughs> โอ้ ต้องใช้เงินเท่าไหร่สุ่มตัวละครอ่ะเดี๋ยวนะต้องใช้สองร้อยบาทนะในการสุ่มตัวละครซึ่งจะบอกว่าพี่นิวสุ่มเล่นๆมานะคะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเฮ้ยเล่นไปเล่นมาได้ตังค์ด้วยอ่ะสุดยอดเลยนะ นี่มีเพิ่มมาสี่สิบบาทแล้วนะนี่เลยพี่นิวสุ่มเป็นตัวเด็กคนนี้นะคะจะบอกว่าตัวเด็กคนนี้นะคะเป็น character baby นะคะแล้วก็เป็นแบบว่า legendary พิเศษโอ้โหสุดยอดเลยจัดมา เนี่ย เป็นตัวพิเศษด้วยนะคะตัวเล็กกับปี๊ดเดียวเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นดูไหมว่ามันเล่นยังไงนะคะอันนี้คือสามารถเข้าไปได้นะว้าตอนนี้เราก็มาอยู่ในโลกของ Guest หกหกหกนะคะก็เป็นอารมณ์แบบว่า roleplay นะคะเล่นไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอันนี้คืออะไรอันนี้คือกลับไปงั้นเหรอบอแดดอ๋ออันนี้คือกลับไปที่นี่นะคะแล้วมันมีอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะเออทุกคนไม่ได้จะว่าอะไรนะแต่ประเด็นคือ ปืนใหญ่กว่าตัวอีกนะคะเนี่ยแล้วก็มีตะเกียงนะเดี๋ยว <laughs> ตะเกียงลากดินเลยอะ ความที่เราแบบว่าเป็นเด็กตัวเล็กนะตะเกียงลากดินเลย <laughs> เฮ้ยฮามากเดี๋ยวนะนี่คืออะไรอะอุ้ย คืออะไรทุกคนบอสแดด นี่มันมนุษย์นี่นะมนุษย์หรือ Guest ทำไมมันนอนตรงนี้โอ้น่ากลัวมากอันนี้เป็น Guest นะคะแต่ไม่ใช่ Guest หกหกหกนะเป็น Guest ธรรมดาที่แบบว่ามานอนตายอยู่ตรงนี้โอ้น่าสงสารมากเลยพอเราเข้ามานะเราก็ยังไม่เห็นเอ่อ Guest หกหกสักตัวหนึ่งเลยนะคะหรือว่ามันเป็นแค่เพียงตำนานนะคะมีแต่หญิงสาวชุดแดงคนนั้นนะคะเห็นหลายตัวมากเลยเอ้าอุ้ยวิ่งไวด้วยเป็นไงล่ะวับไวมากมันมีตอนกลางคืนด้วยนะเนี่ยทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะห้าโมงเย็นแล้วอันนี้คือโรงเรียนนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปในโรงเรียนดีกว่านะคะหรือว่า Guest หกหกหกมันออกมาตอนคืนอันนี้ก็ไม่รู้นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปโรงเรียนกันดีกว่าปึ๊บแม่นี่คือโรงเรียนนะคะเหมาะกับเด็กแบบเรามากมายนะเฮ้ยมีชั้นบนด้วยทุกคนขึ้นไปกันดีกว่าโอ้ยเนื่องจากเราตัวเตี้ยนะต้องกระโดดขึ้นแบบนี้อ่าข้างบนก็มีห้องเรียนเพียบเลยนะอุ้ยอะไรกันเนี่ย Baby Guest หกหกหกโอ้โหยมี Baby Guest หกหกด้วยเหรออ๋อน่ารักจังเลยนี่เราเหมาะที่จะเป็นเนื้อคู่กันมากเลยนะนี่ไม่อ่ะฉันไม่ได้ชอบเธอไปดีกว่า อ้าวเดี๋ยวเอาได้ตังค์อีกแล้วนะทุกคนไงสุดยอดเลยได้ตังค์อีกแล้วอ้าวพอเรามาทุกคนหนีหมดเลยอ่ะ คืออะไร กลัวเราเหรอ <laughs> เราเป็นแค่เด็กธรรมดานะไม่ใช่เด็กผีมันมีท่าทางแอนิเมชันให้เราด้วยนะคะอันนี้คือท่านั่งนะคะโอ้โหคือแบบว่าตัวพี่นิวนี่คือแบบดูกลมมากเลยอะตอนนี้พี่นิว level up เป็นเลเวลสามแล้วนะคะนี่คือท่าซอมบี้เฮ้ยน่ารักอะรู้สึกว่าตัวเองน่ารักมากเลยมีการเต้นด้วยนะโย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 เออพอก่อนแล้วก็อันนี้คืออะไรมีท่าเต้นอ๋อท่าเต้นมีหลากหลายนะคะอันนี้ท่ากังนำสไตล์นะโอ้กังนำสไตล์โอ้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 อะไรแบบนี้นะคะ เฮ้ยฮะเอาแหละหลังจากที่ map ที่แล้วนะคะเราได้เข้าไปสำรวจในโลกของ Guest หกหกหกนะปรากฏว่าเราไม่เจอตัวจริงเพราะฉะนั้นเราจะมาพิสูจน์กันอีก map หนึ่งนะคะชื่อว่า Guest หกหกหกเหมือนกันไปดูซิว่าครั้งนี้เราจะเจอตัวมันหรือไม่นะคะตอนนี้นะพี่นิวก็มาอยู่อีกใน map หนึ่งแล้วนะคะเอ่อ what that คืออะไรเนี่ยมาถึงก็งงมากเลยอุ้ยทำไมมีร่างแตกกระจายเต็มพื้นไปหมดเลยแบบนี้อุ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคนอุ้ยอันนี้คืออะไรเหมือนกับเป็นการบูชาสักอย่างนะคะน่ากลัวทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะตรงนี้เป็น shop ร้านค้า มีอะไรขายบ้างอะโอ้โห ของขายเพียบเลยนะคะมันต้องใช้ point แรกนะคะเนี่ยเดี๋ยวนะตอนนี้เรามีกี่ point ตอนนี้พี่นิวมีศูนย์ point นะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมเราไม่มี point กับเขาเลยอะไม่มีอะไรเลยที่เราซื้อได้นะคะเนื่องจากเรามีศูนย์ point นั่นเองนะอุ้ยทุกคนนี่มัน Guest หกหกเหรอมาเพียบเลยอะทำไมมีหลายตัวจังเลยทุกคนดูดิเห็นไหมคะนั่นอะโหยกำลังไล่ล่าเพื่อนเราอยู่เลยนะคะอ๋อมันโผล่มาจากตรงนี้เหรอเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหไม่ไม่น่ารอดแล้วทุกคนเพราะว่าเราเดินช้ามากนั่นไงโอ้ว้าวตอนนี้พี่นิวมีสองร้อย point แล้วเนี่ยสุดยอดเลยนะทุกคนเฮ้ยตอนนี้เราเริ่มมีแบบว่า point point ขึ้นมาแล้วนะอันนี้คืออะไรเนี่ยโหแสงอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะแสงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนจะสังเกตว่าไอ้เจ้าตัว Guest เนี่ยมันจะออกมาจากตรงนี้นะคะแสดงว่ามันเล่นของใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมันเล่นของแน่นอนเลยไอ้ Guest หกหกเนี่ยอันนี้คือ Guest อะไร Guest เบคอนนี่เขาบอกว่า I will save the world ฉันต้องการช่วยโลกนะคะอ๋ออันนี้มันเป็นแบบว่า เอ็น พี ซี นี่นะไม่ใช่คนนะคะถึงว่ามันเงยหน้ามองอะไรอ๋อแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยคะกลมๆเนี้ยมันจะมีพวก Guest ออกมานะไม่ว่าจะเป็นเบคอนนะคะและตอนนี้นะคะเบคอนก็หายไปแล้วแล้วท้องฟ้าก็กลายเป็นมืดเลย จะมีตัวอะไรโผล่มาอีกไหมคะตรงนี้ เราต้องมาลุ้นกันนะคะอาจจะเป็น Guest หกหกอีกก็เป็นได้มาแล้วทุกคนโอ้โหดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทุกคนมาเป็นแฉกเลยแล้วเรามายืนตรงกลางด้วย <laughs> อะไรกันเนี่ยโอ้ยเอาเฮ้ยมีแสงสีแดงพุ่งขึ้นมานะคะแบบนี้ไม่น่าดีแน่ๆเลย มีตัวอะไรเฮ้ยโอ้โหน่ากลัวเดี๋ยวออกไปได้ปะเนี่ย เฮ้ยอ่ะมีแค่นี้เหรอไม่มีอะไรเหรออะไรอ่ะว้าโอ้โอ้เป็นแมงมุมแมงมุมแมงมุมขยุ่มหลังคาโอ้ my god <laughs> ตายอีกแล้วทุกคนต่างไปยืนบนนู้นหมดเลยนะคะอ๋อโอเค เราต้องซื้ออาวุธนะคะไม่งั้นเราไม่รอดหลบแมงมุมก่อนตอนนี้ซื้ออะไรไม่ได้นะเพราะว่าแมงมุมมันอยู่ตรงนู้นนะคะเอาละทุกคนตอนนี้มีแสงสีแดงๆนะคะเนี่ยมาอีกแล้วมันบอกว่า Guest หกหกกลับมาแล้วโอ้โหด้านบนนี้มันบอกนะนั่นไง มันเป็นตัว Guest มาแน่นอนนะมาแบบอลังการเลยทุกคน มาดูกันสิว่ามันจะมาในรูปแบบไหนโอ้โหมีแบบฟ้าพงฟ้าผ่าด้วยโอ้น่ากลัวเดี๋ยวนะตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวมันนะและตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นตัวมันนะรู้สึกว่ามีแม่กุญแจล็อกอยู่ด้วยอ๋อนั่นไงมันอยู่บนนู้นนะโอ้โหมาตัวเดียวด้วยเป็นไงมันล่วงลงมาแล้วโอ้โห มันโหดจริงๆเลยทุกคนดูแล้วเนี่ยไม่สามารถมีใครกำจัดมันได้เลยนะคะนอกเสียจากว่าต้องหนีมันอย่างเดียวอ้าวเฮ้ยมันมาทางเราแล้วด้วยทุกคนนี่เห็นปะมันอยู่ด้านล่างนี้นะโอ้โหดูดิ โอ้โหเพื่อนเราตัวแตกกระจายหมดเลยแล้วมันวิ่งไวมากเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเอาซะแบบว่าเราไม่กล้าลงไปเลยนะคะก็ละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้มาเล่นใน map เกี่ยวกับ Guest หกหกหกนะคะก็ได้กลับมาเล่าตำนานมันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าพี่นิวเคยเล่นเกี่ยวกับมันไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้ก็ได้มาทำการอัปเดตเรื่องราวของมันกันนะคะแล้วจะบอกว่าใน map นี้เนี่ยสนุกมากทีเดียวนะทุกคนวันนี้ก็ได้มาเล่นสอง map ด้วยกันนะคะโอ้โหคนนี้มีพรมขี่เลยนะเนี่ยโอ้โหเทพชัดๆเลยขี่พรมหนีได้เลยนะนี่อ่ะวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บตัวอะไรออกมาเนี่ยมันบอกว่าเป็นพี่ชายเกตหกหกนะคะคือมันตัวใหญ่กว่าไง มันตัวใหญ่กว่าเกตหกหกนะคะเพราะว่ามันคือพี่ชายโอ้โหโหดจุงแบบนี้เดี๋ยวนะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยเอิมเดี๋ยวใจเย็นนะเออ speed coil ก่อนก็แล้วกันนะโอเควิ่งในความไวแสงไปแล้วน่าจริงก็ตามไม่ทันดีเพราะเรามี speed coil นะคะอุ้ยมีเรือด้วยวิ่งขึ้นเรือไปเลยดีกว่าว่าแต่เรือนี้มันจะพาเรากลับบ้านปะเนี่ยเฮ้ยอยู่บนเรือปลอดภัยโอ้โหเดี๋ยวนะอุ้ยเซเลนดีน่าอุ้ยตายเถอะมีผีเซเลนดีน่าด้วยโอ้ my god ดูแล้วไม่น่ากลับบ้านได้เข้าเรือมาก็เจอผีเลย